สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านแล้วก็สวัสดีด้วยนะคะพี่เมย์ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ น้องเหน่งค่ะ
พบกันอีกแล้วนะคะ รายการส่งเสริมสุขภาพใจของเรานะคะ ทุกวันจันทร์นะคะ เวลา 15 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกานะคะ ทาง Facebook ไลฟ์นะคะของศูนย์สุขภาพจิตที่ 12 ร่วมกับโรงพยาบาลจิตเวชสงขลาราชนครินทร์นะคะพี่เมย์วันนี้วันที่
ค่ะ
5 กรกฎาคม 2564 เรามีเคล็ดลับหรือสาระดีๆที่มาฝากกับ
ค่ะ
สมาชิกของเรายังไงบ้างคะ
อ๋อ วันนี้จะมาพูดคุยถึงเรื่องสูงวัยแข็งแรงด้วยหลัก 5 อ ค่ะ
อ๋อน่าสนใจมากเลยค่ะ
นะคะ ค่ะ ค่ะ
เพราะอะไรคะที่เราต้องคุยกันถึงเรื่องวัยสูงวัยในเมื่อตอนนี้นี่เรากำลังอยู่ในยุคของโควิดระบาดเนี่ยนะคะสถานการณ์ตรงนี้
อ๋อ ค่ะ อืมค่ะ
มีผลกระทบยังไงกับผู้สูงวัยบ้างคะ
อ๋อมากเลยค่ะเพราะว่า แนวโน้มของการติดเชื้อโควิดตอนนี้ไปสู่ผู้สูงอายุมากขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
โดยดูได้จากโรงพยาบาลสนามหรือว่าดูได้จากโรงพยาบาลต่างๆที่
ค่ะ ค่ะ
รับผู้สูงอายุมากขึ้นนะคะในการที่ดูแลรักษาในการติดเชื้อโควิดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
และที่สำคัญก็คือว่าผู้สูงวัยเนี่ย ในประเทศไทยตอนนี้มีแนวโน้มเขาเรียกว่าสังคมสูงอายุ
ใช่ ผู้สูงอายุสูงขึ้น
ใช่ค่ะสูงขึ้นด้วยนะคะเพราะฉะนั้น
นะคะ ค่ะ
ทำไมถึงต้องมาคุยกันถึงเรื่องวัยสูงอายุนะคะเพราะว่าวัยสูงอายุเนี่ยนะคะมีการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ ค่ะ
ทางด้านร่างกายจิตใจอารมณ์สังคม
ลง อืม
เปลี่ยนแปลงหมดเลยนะคะแล้วไม่ใช่เปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นนะคะเปลี่ยนแปลงในทางที่ลดถอย
ค่ะ ค่ะ ลดถอย
ด้อยลงค่ะนะคะค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นการดูแลผู้สุขภาพจิตผู้สูงวัยเนี่ยเราก็ มุ่งหวังว่าจะให้ผู้สูงวัยเนี่ยคงไว้ซึ่งศักยภาพในการดูแลตนเองทางด้านร่างกายและก็จิตใจนะคะ
ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ลดการเป็นภาระของลูกหลานนะคะและที่สำคัญก็คือในครอบครัวเราจะมีสังคมเมืองไทยเนี่ยก็คือมีผู้สูงวัยอยู่ในครอบครัวด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วพอผู้สูงวัยอยู่ในครอบครัวพอการระบาดการติดเชื้อ ไวรัสโควิดนี้นะคะก็คือส่งผลกระทบให้ผู้สูงวัยเนี่ยได้รับเชื้อด้วยบางคนก็ต้องกักตัวอยู่ที่บ้านบางคนก็มารับรักษาตัวในโรงพยาบาลสนามนั้นลูกหลานก็ต้องเข้าใจธรรมชาติของผู้สูงวัยด้วยเอาธรรม่ชาติอย่างแรกๆเลย
ค่ะ ใช ค่ะ ก่อนอื่นนะคะก่อนจะพูดถึงว่าธรรมชาติของผู้สูงวัยนะคะถามว่าสิ่งที่เรามาพูดวันนี้เนี่ยนะคะวัยอื่นใช้ได้ไหมวัยอื่นก็นำไปใช้ได้โดยเฉพาะคนที่อายุใกล้จะ60ก็คือเป็นการเตรียมความพร้อมในการเข้าสู่วัยสูงอายุอายุ
อ่า ค่ะ อืม ค่ะ อืม โอ้ นั่นนะคะ
หลัง 60ปีเขาเรียกว่าสูงอายุเพราะงั้น
ค่ะ
นำไปปฏิบัติเพื่อเป็นไงคะเตรียมความพร้อมในการก้าวสู่วัยสูงอายุด้วยความภาคภูมิใจแล้วก็ด้วยความที่แบบว่ามีสุขภาพแข็งแรงทั้งด้านร่างกายและจิตใจ
พอ อืม ค่ะ ค่ะ
ทีนี้พอพูดถึงเรื่องร่างกายนะคะเราจะเห็นว่าผู้สูงอายุเนี่ยเปลี่ยนแปลงเยอะมากเลยค่ะ
อืม อ่าตั้งแต่หัวจดเท้า
ตั้งแต่ศีรษะจรดเท้าเลยเรามาดู
อ่า อ่าค่ะ
ภายนอกกันก่อนดีไหมคะน้องเหน่ง
ค่ะ ค่ะ
ภายนอกก็ตั้งแต่ผิวหนังเป็นไงคะ
ผิวหนังอ่าอ่า
ผิวหนังก็จะแห้งเป็นขุยง่าย
อ่าพี อ่า
นะคะแล้วก็
ค่ะ มันไม่ตึงแล้วอ่ะ
ไม่ตึงหย่อนยานอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ได้ดูจากศีรษะจรดเท้าเป็นไงคะดูจากหูตอนแรกเป็นไงคะ
อ่า ค่ะ ค่ะ อืม ก็
หูของผู้สูงวัยก็จะมีปัญหาในเรื่องหูตึงแล้วก็มีปัญหา
ก็ ตึง อืม
การทำงานของ
การทรงตัวระบบประสาท
การทรงตัวเป็นการทำงานของระบบในที่อยู่ในหูอะค่ะ
อ่า ค่ะน้ำเขาเรียกว่าน้ำในหูใช่ไหมคะ
ทำให้ น้ำในหูนะคะมีส่งผลให้การทรงตัวไม่ดี
อื ม ค่ะ
อาจจะเสี่ยงต่อการพลัดตกหกล้มได้
อืม
นะคะแล้ว
และที่ผู้สูงอายุเมื่อน้ำในช่องหูไม่ดีเนาะทรงตัวไม่ดีนั้นการที่ว่าเขานอนแล้วตื่นขึ้นหรือนั่งแล้วเปลี่ยนอิริยาบถง่ายๆเนี่ยทำไงคะ
ค่ะ ค่ะ ก็ต้องค่อยๆต้องค่อยๆลุกค่อยๆค่อยๆเดินค่อยๆเปลี่ยนอิริยาบถนะคะ
อืม ค่ะ
ค่ะพอพูดถึงหูอวัยวะที่สำคัญอีกอย่างคือดวงตาเป็นไงคะดวงตาก็จะ
อืม อืม
ทำให้สายตายาว
มองไม่ชัดอ่ามองไม่ชัด
มากขึ้นมองไม่ชัดแล้วบางทีพวก
เป็นต้อ
กระจกตา อะไรแบบนี้นะคะเป็นต้อกระจกอะไรแบบนี้นะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ แล้วอย่างบางครั้งโรคบางโรคอย่างเช่นเบาหวานความดันมีผลต่อดวงตาด้วยใช่ไหมคะ
ด้วยค่ะบางคนจะเห็นว่าจะมีไขมันรอบดวงตาเนี่ยมันจะน้อยลงพอไขมันรอบดวงตาน้อยลงบางคนทำให้หนังตาตก
อืม อืม ค่ะ อืม
บางคนทำให้ขนตาหรือหนังตามันปลิ้นเข้าไปอยู่ในตา
อืม
ทำให้เป็นไงคะน้ำตาไหลเพราะว่า
ใช่
ขนตาไปตำอยู่ในตาค่ะทำให้
ค่ะบางทีท่อน้ำตาอุดตันนะคะ
ท่อน้ำตาอุดตันอะไรแบบนี้ค่ะเนี่ย
ค่ะ ค่ะก็เสี่ยงต่อการติดเชื้อที่ดวงตาไดู้ง่ายค่ะ
ต่อ ถ กค่ะใช่ค่ะแล้วก็ต่อไปก็เป็นอวัยวะที่อยู่บนใบหน้าเราอีกอย่างหนึ่งคือ
อืม จม
จมูกการได้กลิ่นการรับรสอะไรอย่างเงี้ยก็
ูก อืม
ลดลงไปเช่นเดียวกันแล้วก็โดยเฉพาะในช่องปากเป็นไงคะน้องแหน่ง
ค่ะ อืม ฟันน้อยลงหลุดง่าย
บางคนอาจจะใช้ชุดที่3ชุดที่4ชุดที่5 แล้วก็ได้ค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
แล้วก็การกลืนการเคี้ยวการอะไรอย่างเงี้ยประสิทธิภาพก็
ก็ ลดน้อยลง
ลดน้อยลงนะคะค่ะ
ค่ะ แล้วที่สัมพันธ์ต่อเนื่องมานี้เราเห็นข้างนอกแล้ว
ค่ะ
ทีนี้เรามองเห็นข้างในที่เรามองไม่เห็นแต่ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลง
อ๋อข้างใน เริ่มตั้งแต่สมองดีไหมคะ
สมอง
สมองอาจจะน้ำหนักสมองลดลง
ค่ะ
ไขสันหลังอะไรเงี้ยทำงานได้ประสิทธิภาพลดลงเช่นเดียวกัน
เนาะ น้อยลง ค่ะ
บางคนอาจจะเป็นผู้สูงวัยที่เป็นไงคะสมาธิหลงลืม
อืม
บางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องเขาเรียกว่าโรค ของผู้สูงอายุอ่ะไม่
ความจำสมองเสื่อมก่อน
สมองเสื่อมก่อน
ความ
แล้วก็ความจำ
จำลืม
ลดลง
ลดลง
นะคะ
แล้วถ้าจำลืมลดลงแล้วก็มีผลต่อลูกหลานที่มาสื่อสารด้วย
อ่า
มีอารมณ์หงุดหงิด
นะคะ
โมโหนะคะบางคนก็ก้าวร้าวก็มี
ค่ะ ค่ะ ใช
บางคนก็หวาดระแวงก็มีบอกว่าอะไรนะลูกจะมาเอาสมบัติ
่ ใช่ค่ะ อ่า
นั่นแหละค่ะ
นะคะ
ค่ะ
จ้ะนะคะ
สมองเสร็จแล้วก็ไปที่ระบบ
ระบบหลอดเลือด
หลอดเลือดหัวใจ
หลอดเลือดหัวใจการทำงานของหลอดเลือดเนี่ยหลอดเลือดเป็นไงคะความยืดหยุ่น
ค่ะ น้อยลง
น้อยลงแล้วก็ความแข็งตัว
แรง ก็
เพิ่มมากขึ้น
น้อยลง เพิ่มขึ้นใช่ค่ะเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเป็น
เพิ่มขึ้น เสี่ยงต่อเป็น ความดัน
ความดันมี
อ่า
หัวใจโตมีนะ
ใช่ค่ะ
เส้นเลือดแตกมีนะคะ
ใช่ค่ะ
ขอให้จำอยู่3อย่างถ้าเกี่ยวกับหลอดเลือดนี้นะคะ
ค่ะ
ตันตีบแตก
อ่า เส้นเลือดอุดตันเส้นเลือดตีบแล้วก็มาสุดท้ายก็คือ
ใช่ไหมคะ ค่ะ จ้ะ
แตก
แตกนะคะ
อ่าใช่ค่ะ
ต่อไประบบในเรื่องของปอดล่ะคะ
ก็ของปอดการทำงานประสิทธิภาพก็ลดลงเหมือนกันคือลดลงทุกอย่างค่ะ
ปอด ลง ค่ะ
นะคะแล้วก็ นอกจากปอดก็ระบบทางเดินอาหาร
อืม
กระเพาะอาหารเรื่องการย่อยการดูดซึมก็ลดลง
ค่ะ อืม ส่งผลไปถึงต่อระบบการขับถ่าย
การขับถ่ายใช่ค่ะ
ให้แย่ลง ค่ะถ้าลึกเข้าไปข้างในอีกระบบฮอร์โม
นะคะ ก็ ฮอร์โมน
นของร่างกายไม่ว่าผู้หญิงผู้ชาย
อืมันมีฮอร์โมนบางตัวเปลี่ยนแปลงอาจจะทำส่งผลเขาเรียกว่าฮอร์โมนอินซูลิน
ค่ะ ค่ะ
มีผลต่อทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยเป็นโรค เบาหวานได้ง่ายนะคะหรือว่าฮอร์โมนบางอย่างเปลี่ยนแปลงจากการที่โดยเฉพาะผู้หญิงที่วัยหมดประจำเดือนนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ฮอร์โมนเปลี่ยนแปลงส่งผลต่อทั้งภาวะร่างกายและจิตใจบางคนเป็นไงคะพอหมดประจำเดือนหงุดหงิดง่าย
ง่ายอืม
ไม่ใช่เป็นเฉพาะผู้หญิงนะคะ
ผู้หญิงนะ ผู้ชายก็เป็นอืม
ผู้ชายก็เป็นวัยที่เขาเรียกวัยอะไรนะวัยทองได้เหมือนกันค่ะบางคนไม่เข้าใจทำไมพ่อแม่ช่วงนี้หงุดหงิดเหลือเกินอะไรแบบเนี้ย
วัยทองเหมือนกัน <laughs> ค่ะ อืมพูดอะไรคุยอะไรก็ไปแล้วดูรู้สึกว่าจะ
ไม่เข้า
ปรองดองกันไม่ได้อ่า
ไม่เข้าหูอะไรแบบนี้นะคะต้องเข้าใจว่ามีการเปลี่ยนแปลงทางด้านฮอร์โมนก็ส่งผลต่ออารมณ์และก็ความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยนะคะค่ะ
ค่ะใช่ ความรู้สึกนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยฮอร์โมนกับระบบกระดูกที่มี
อ๋อทำกระดูกฮอร์โมนกับกระดูกทำให้กระดูกเปราะ
อ่า อืม
ง่ายแล้วก็หักแตกง่ายเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังในเรื่องการพลัดตกหกล้มเหมือนที่กล่าวมาข้างต้นนะคะ
อืมค่ะ ค่ะ
อีกอันหนึ่งที่
ก็ อืม
ลืมพูดไปในข้างนอกก็คือพวกกล้ามเนื้อบริเวณหลังกับหน้าอกที่มันหย่อนคล้อยที่มัน ความตึงตัวน้อยลงทำไมผู้สูงวัยถึงห
อ่า หลังค่อม
ลังค่อม
อืม
เพราะว่าความตึงตัวน้อยทำให้หลังค่อมแล้วก็ทำให้ การพยุงของหลังของอะไรเงี้ยค่ะการทรงตัวอะไรเงี้ยมีปัญหาหมดเลยค่ะ
ของร่างกาย ค่ะ ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของหลังค่อมเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับความ
นะคะ
เขาเรียกว่าความแน่นหรือความเปราะบางของกระดูก
ความหนาแน่นความหนาแน่น
มวลหนาแน่นนะคะซึ่ง
ค่ะ
ส่งผลให้เราเห็นในรูปลักษณ์ตรงนั้นนะคะ
รูปลักษณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปค่ะ
ซึ่ง ทีนี้เราก็มาดูในเรื่องของพฤติกรรมและสังคมผู้สูงวัยจะเป็นไงผู้สังคมจะ
โดยเฉพาะคนที่อยู่ในการทำงานในระบบราชการหรือในบริษัทหรือ การเป็นลูกจ้างหรืออะไรก็แล้วแต่พอถึงวัยหนึ่ง
อืม ที่หยุดทำงาน
ที่หยุดทำงานสังคมก็เปลี่ยน
เนี่ย
นะคะแล้ว
รายได้เปลี่ยน
รายได้เปลี่ยนมีปัญหาเศรษฐกิจตามมาอะไรแบบนี้นะคะแต่
ค่ะ บางคนก็คือเวลาช่วงระยะเวลามันว่างมากขึ้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
บางคนไม่ได้เตรียมตัวสำหรับการที่จะอยู่ในวัยที่หลังเกษียณหรือว่าวัยที่ไม่ต้องไปทำงานอะไรเงี้ยบางทีอาจจะมีผลทำให้รู้สึกเหงาว้าเหวซึมเศร้าตามมาได้เหมือนกันนะคะน้องเหน่งตรงนี้
ค่ะ ค่ะเราก็จะเห็นได้เลยว่าตรงนี้มันเชื่อมโยงซึ่งกันและกันเพราะนั้นเราก็ต้องเอาใจผู้สูงวัยหน่อยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม
วันนี้เราเอาใจผู้สูงวัยเราก็จะมีเคล็ดลับดีๆในการที่จะมาดูแลสุขภาพผู้สูงวัยนี้ให้แข็งแรงนะ
ค่ะ ด้วยหลัก
เอามีด้วยกัน5อ
ด้วยหลัก 5อค่ะ
อ่ะ อที่1ค่ะในเรื่องของอาหาร
อที่หนึ่งนะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับโภชนาการหรือว่าอาหารนั่นเองนะคะเราจำง่ายๆค่ะอที่หนึ่งคือเรื่องอาหารนะคะจากที่เกริ่นนำไปตั้งแต่ต้นว่า
อืม ค่ะ
ระบบการย่อย
ฟันไม่ดี เออ
ฟันก็ไม่ดีการรับรสก็ไม่โอเคอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นอาหารของผู้สูงวัยก็ควรจะเป็นอาหารอ่อน
อืม ค่ะ อ่า
ย่อยง่ายนะคะแต่ที่สำคัญนะคะต้องทานให้เป็นไงคะปริมาณเหมาะสมแล้วก็ครบตามหลัก5หมู่
อืม ค่ะ ห้าหมู่
นะคะ
ลูกชายอยู่หมู่หนึ่ง
อ๋อ <laughs> อ๋อ
ลูกสาวอยู่หมู่สองลูกสาวกินวันละบ้าน
ไปตะเวนตะเวนตะเวน
<laughs> ตะเวนกินไหม่ไม่ใช่อ๋อ
ไม่ใช ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะหลักห้าหมู่คือโปรตีนไขมันคาร์โบไฮเดรตเกลือแร่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะ
อ่าค่ะ
อันนั้นแหละค่ะคือ
อืม
หลักห้าหมู่
ค่ะ
ซึ่งอันนี้เราไม่ต้องขยายเรื่องหลักห้าหมู่แล้วนะเพราะว่า
แต่ที่สำคัญก็คือว่าต้องงดอะไรหลีกเลี่ยง
อ๋อหลีกเลี่ยงอาหารพวกที่ไขมันสูงรสจัดเค็มจัด
อืม ค่ะ
คือลดนะคะไม่ใช่งด
อืม อืม
นะคะคือลดให้ปริมาณ เพียงพอกับความต้องการไม่มากจนเกินไปหวานจัดไขมันมากไขมันสูงเค็มมากอะไรอย่างเงี้ยเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือว่าเครื่อง
เพียงพอ ค่ะ ค่ะ ชูกำลังของชูกำลัง
ดื่มชูกำลังอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องลดหรือว่าถ้าเครื่องดื่มชูกำลังงดได้
ค่ะ ก็เป็นดี
ยิ่งดีใหญ่เลยนะคะพวกเนี้ยเพราะว่ามันมีผลต่อการใช้ชีวิตของผู้สูงอายุนะคะจาก
ค่ะ แล้วผู้สูงวัยที่มีโรคประจำตัวอยู่อย่างเช่นที่เราจะพบง่ายๆเนี่ยเบาหวานความดันไขมันไตปอดอ่า
ค่ะ อื ม อ๋อใช่ค่ะ
อืม
ตอนนี้เขาบอกว่า ผู้สูงอายุเนี่ยจะเป็นโรคที่ไร้เชื้อมากขึ้น
ค่ะ
เกิดจากพฤติกรรมสุขภาพ
ค่ะ
ของผู้สูงวัยเองก็คือโรคเหมือนที่น้องเหน่งพูดเมื่อกี้ไขมันความดันเบาหวานโรค
ค่ะ ค่ะ อืม
ตับไตไส้พุงอะไรอย่างเงี้ยนะคะค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นการเลือกรับประทานอาหารก็ต้องเหมาะสมด้วยนะคะ
ต้องเหมาะสมสำคัญเหมาะสมกับโรคที่เป็น
ค่ะและอีกอย่างหนึ่งที่เราไม่งดไปเลยทั้งหมดเพราะว่าคุณค่าทางจิตใจของผู้สูงวัยเนี่ยเขาจะให้ความสำคัญกับ
ค่ะ อ๋อ
การรับประทานอาหารใช่ไหมคะ
ค่ะ อาหารบางอย่างบางคนแบบชอบทุเรียนมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม ค่ะ ก็กินได้แต่กิน
ได้ค่ะแต่ว่าเล็กน้อยพอให้รู้กระชุ่มกระชวยหัวใจ
หนึ่งเม็ดค่ะ อ่า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะคะอ่ะ
ค่ะ
พออที่สองนะ
ค่ะ
อาหารรับประทานอาหารเสร็จก็ต้องมาออกกำลังกายเพื่อที่จะย่อยอาหารเนาะอ่า
ค่ะ ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ
ทำไมผู้สูงวัยต้องออกกำลังกายด้วยล่ะคะ
อ๋อ พอน้องเหน่งพูดถึงเรื่องเพื่อย่อยอาหารพี่เมย์ลืมไปหน่อยนึงค่ะว่าหลังทานอาหารไม่ควรจะเอนหลังทันที
อืม ค่ะ
เพราะอะไรคะเพราะว่าจะทำให้เป็นกรดไหลย้อนได้
อืม อ๋อค่ะ
ต้องนั่งพักสักครู่หนึ่งก่อน
หรือไม่ก็ไปเดินย่อยอาหาร
ยิ่ง เดินย่อยก็ได้ก็ไปสัมพันธ์กับอที่สองคือการออกกำลังกาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้การออกกำลังกายเมื่อกี้เกริ่นไปตั้งแต่แรกแล้วว่าผู้สูงวัยเป็นไงคะกระดูกเปราะง่าย
เปาะไม่ข้อต่อกล้ามเนื้อก็รีบ
ข้อต่อกล้ามเนื้อก็
รีบไหมคะ
ยืดหยุ่นตัวน้อยอะไรอย่างเงี้ยเพราะงั้นการออกกำลังกายก็ต้องเหมาะสมเป็นไงคะก็ต้องแบบว่า
ค่ะ ค่ะ
ไม่กระแทกออกกำลังกายที่ไม่ใช้แรงมากเกินไป
แสดงว่าก็ต้องออกกำลังกายที่เป็นแบบยืดหยุ่นที่
ใช่ค่ะเดิน
ยืดหยุ่นยังไงคะ
เดินเดินเร็วไม่ใช่วิ่งหรือไม่เดินหรือว่าแกว่งแขนนะคะอะไรก็ได้ที่รู้สึกว่าไม่เกินกำลังของตัวเอง
แกว่งแขน อืม ค่ะ
นะคะ
ทีนี้ระยะเวลาที่เหมาะสมในผู้สูงวัยที่ออกกำลังกาย
อ๋อ ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงถึง40นาทีนะคะเน้นความสม่ำเสมอ
อืม ค่ะ
ยิ่งได้ทุกวันยิ่งดีแต่ว่าถ้าไม่มีเวลาหรือว่าไม่ไหวจริงๆก็3-4วันต่อสัปดาห์ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอเค
ค่ะ ค่ะแล้วเคล็ดลับอย่างหนึ่งที่ใช้ในการออกกำลังกายก็เลยเราจะแนะนำว่าการออกกำลังกายต้องทำในแดดอ่อนๆ
ใช้ได้ อ๋อใช่ค่ะ
จะเป็นช่วงเช้าได้หรือว่าตอนเย็นก็ได้เพราะอะไรคะพี่เมย์อืม
อ๋อในแสงแดดมันจะมีวิตามินตัวหนึ่งที่เขาเรียกว่าวิตามินดี
ค่ะ อ่า
มันจะมีส่วนไปเสริมสร้างทำให้กระดูกแข็งแรงมากขึ้นมันก็เหมาะสำหรับผู้สูงวัยที่กระดูกเริ่มเปราะเริ่มกร่อนเริ่ม
ค่ะ อ่า
ลดประสิทธิภาพลงตรงนี้อะค่ะนะคะ
แล้วทีนี้อีกอย่างหนึ่งวิตามินดีที่เข้าไปทำให้กระดูกแข็งแรงแล้วมันก็กระดูกก็จะไปเสริมภูมิคุ้มกันของผู้สูงวัยให้มีภูมิคุ้มกันที่ดีขึ้นด้วยนะคะ
ถูกต้องค่ะ
อ่าทีนี้ก็ก้าวไปเลยข้ามผ่านที่สามคืออารมณ์นะ
ค่ะ อ้ออารมณ์
พอออกกำลังกายแล้วเราไปเจอสังคมไปเจอเพื่อนไปเจอสังคมกลุ่มใหม่ไปเจอกลุ่มวัยที่สูงกันอารมณ์มีผลยังไงคะกับการ
อ๋อ อารมณ์มีผลต่อสูงวัยเหมือนที่เกริ่นนำตั้งแต่ครั้งแรกตอนแรกๆแล้วการเปลี่ยนแปลงทางด้านสังคมอาจจะส่งผลทางด้านอารมณ์
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
โดยเฉพาะครอบครัวบางครอบครัวที่ลูกหลานต้องออกไปทำงานนอกบ้านไปอยู่ในสถานที่ที่ไกลๆอาจจะส่งผลให้ผู้สูงวัยเหงา
อ่า ค่ะ โดดเดี่ยวว้าเหว
โดดเดี่ยวว้าเหว
ว้าเหว
ได้ทีนี้
อืม
การไปออกกำลังกายเหมือนที่บอกเมื่อกี้อ่ะอาจจะทำให้เป็นไงคะการออกกำลังกายไปเจอสังคมใหม่
ค่ะ เพื่อนใหม่
เพื่อนใหม่
อ่า
ได้พูดคุยแลกเปลี่ยนได้
ได้เข้ากลุ่มอ่า
เล่าประสบการณ์ ประสบการณ์การเข้ากลุ่มโดยเฉพาะชมรมผู้สูงอายุเป็นไงคะเดี๋ยวนี้มี
อ๋อค่ะช่วย กิจกรรมเยอะแยะเลย
กิจกรรมเยอะแล้วก็มีทุกที่เดี๋ยวนี้นะคะ
ค่ะ เห็น ค่ะ
คือ
และที่สำคัญก็คือในกลุ่มเพื่อนผู้สูงวัยเนี่ยเขาจะมีหลายๆจากหลายๆที่มารวมกัน
หลายๆอาชีพด้วย
หลายๆอาชีพ
หลายๆประสบการณ์
แล้วบางคนก็จะมีเทคโนโลยีมีไอทีมาด้วย
อ๋อบางคนสามารถ
มีทั้งกล้องถ่ายภาพ
ใช
มีโทร่ศัพท์มา
บางคนทันสมัย
ค่ะอืม
เซลฟี่กันบ้างล่ะ
โอ้โห ค่ะ
มีความสุขกับการได้
เจอเพื่อน
เจอเพื่อน
ได้คุยได้แซดกันนะคะมีการนัดแนะกันไปนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะนี่อันนี้
แต่ช่วงโควิดช่วงนี้เราอาจจะแบบว่าไปเจอกันไม่ได้ทุกวัน แต่บางคนอาจจะสื่อสารผ่านทางวิดีโอคอลกันกับเพื่อน
พูด ใช่ค่ะ
ฉันกำลังทำอาหาร ฉันกำลัง ไปออกกำลังกาย ฉันกำลังเลี้ยงหลานอยู่ทำกิจกรรมแล้วก็แชร์กับเพื่อนนะคะ
ค่ะ อันนั้นพูดถึงในส่วนของผู้สูงวัยที่สามารถปรับตัวได้
อืม
ขณะเดียวกันจะมีผู้สูงวัยที่ไม่สามารถปรับตัวได้เพราะงั้นทางที่ดีที่สุดก็คือคิดเชิงบวก
อืม
นะคะแล้วก็ยอมรับการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ยอมรับสิ่งที่มันเกิดขึ้นว่านี่แหละค่ะมันคือธรรมชาติของมนุษย์
อืม ค่ะ ค่ะ
มีเกิดแก่เจ็บตายแล้วก็ มีเกิดขึ้นแล้วคงอยู่แล้วก็ดับไป
มี ดับไปนะคะ
มีการเปลี่ยนแปลงอยู่อย่างนี้ไม่ว่าจะเป็นชีวิตใครก็แล้วแต่มันก็จะเป็นอย่างนี้มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นสัจธรรม
ค่ะ ค่ะแล้วก็ให้คิดถึงอยู่ว่าตอนในที่เรา
นะคะ
ทำอยู่ณปัจจุบันนี้กิจกรรมที่เราทำนี้ทำเพื่อใคร
อือฮึทำเพื่อตัวเองค่ะใช่ค่ะ
ทำเพื่อตัวเราใช่ไหมคะ
ค่ะ
ทีนี้มันก็เลยเชื่อมโยงว่าช่วงเวลาที่เรา มีกิจกรรมมีสังคมอะไรแล้วงานอดิเรกอ่ะอที่สี่เขาบอกว่า
อที่สี่อ๋อ
งานอดิเรกที่ทำให้ใจรัก
เราพูดมา3 อแล้วนะคะอาหารออกกำลังกายอารมณ์
อืมแต่ ลมค่ะ
ถึงอที่สี่นะคะถึงเรื่องงานอดิเรก
ค่ะ
อันนี้ก็ต้องขึ้นกับผู้สูงวัยในแต่ละคนด้วยนะคะ
ค่ะ
อันนี้พยาบาลจะไม่แนะนำว่าต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้สิมันอยู่ที่ว่าเหมาะสมกับคุณสามารถหางานอดิเรกได้บางคนถ้าอยู่แบบบ้านๆอะไรเงี้ยมีพื้นที่รอบบ้านเป็นไงคะ
ต้องทำอะไร อ่า ปลูกผักต้นไม้ผักสารพิษเอาไว้กินเองได้ที่เหลือก็แจกลูกหลาน
ปลูกผักอ่า ใช่ค่ะ มันก็จะไปส่งผลต่อการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ปลอดภัยปลอดสารพิษ
แจกเพื่อนบ้าน ประทานอาหาร ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะพวกพืชผักต่างๆซึ่งมันเหมาะสำหรับผู้สูงวัย
ค่ะ และอีกอย่างหนึ่งผู้สูงวัยเวลาที่เขาทำกิจกรรมที่เขารักแบบนี้เขาจะรู้สึกว่า
นะคะ อ๋อ
มีคุณค่า
สร้างความมีคุณค่าในตัวเองให้เกิดขึ้นค่ะ
อ่าภาคภูมิใจ นะ
ได้สามารถอวดลูกอวดหลานได้ทำโน่นทำนี่อย่างเช่นแถวบ้านพี่ที่เห็นมีการสานตะกร้า
ใช่ ค่ะ
สานเสื่อบางคนอาจจะ
อืม
มีคุณลุงข้างบ้านนะคะไปตัดไม้มาทำด้ามจอบขาย
อืมค่ะ
ด้ามพระอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่พี่ถึงบอกไงคะน้องเหน่งว่า
ค่ะ ค่ะ
เราจะไม่แนะนำว่าทำอย่างนั้นอย่างนี้สิแต่เราจะบอกว่า
ค่ะ
อะไรที่คุณสามารถหามาเป็นกิจกรรมก็ต้องเหมาะสมกับคุณ
ทำได้ ค่ะ
นะคะเหมาะ
แล้วเขาต้องชอบด้วย
ต้องชอบด้วย
แล้วก็ใจรักด้วยบางคนอาจจะทำงานประดิษฐ์เนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทำไว้เยอะแยะแล้วไม่ใช่ทำไว้เพื่อใครแต่ทำไว้แจก
ค่ะ ค่ะ จ้า
ทำไว้มอบให้กับคนนู้นคนนี้
บางคนเย็บผ้าพี่เห็นแม่พี่ชอบเย็บไอ้ที่ จิ้มเข็มอะค่ะ
ค่ะเขาเรียก
เขาเรียกว่าอะไรคะที่ว่า
ผมเช็ดเท้า
ไม่ที่ว่าเอาเข็มมาจิ้มอะค่ะเอาเก็บไว้ที่เก็บเข็มนั้น
อ๋อ
แม่เย็บเป็นอันกลมๆ
ค่ะ
แล้วก็เที่ยวแจกคนโน้นคนนี้
ที่ปักเข็มหมุด
ที่ปักเข็ม
อ๋อ ค่ะค่ะ
ใช่ค่ะ
นั่นคือเขาก็จะมีความรู้สึกว่าภาคภูมิใจในกิจกรรมที่เขาทำลดภาวะซึมเศร้าได้ด้วยเสริมสร้างความภาคภูมิใจด้วย
ถูกต้อง ถูกต้องค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งช่วงเวลาที่เขาทำงานอดิเรกนั้นเป็นไงคะระบบประสาทระบบสมอง
อ่ สมองได้ผ่อนคลาย
ได้ผ่อนคลายด้วย
สารสื่อประสาทก็หลั่งมาเหมือนกับตอนออกกำลังกายเลยค่ะเป็นสารสื่อตัวด
ค่ะ ใช่และอีกอย่างหนึ่งมันก็
ี
การที่เราทำแบบนั้นประสาทสัมผัสเราได้ทำงานอยู่ตลอดเวลาสมองเราได้ทำงาน
ลด ลด
ลดภาวะของสมองเสื่อมภาวะสมองฝ่อได้
อ่าใช ภาวะหลงลืมภาวะ
โอ้
เสริมสร้างความมีสมาธิ
ค่ะ
ให้
และอีกอย่างหนึ่งก็ได้สมาธิด้วยนะที่นั่นนะอืม
ใช่ ค่ะ
อที่ห้านี้สำคัญเลยอ
อ๋อ อสุดท้ายอนามัย
อนามัย อืม ค่ะ
เหมือนที่พี่บอกแล้วนะคะเมื่อกี้ ภูมิคุ้มกันของร่างกายเป็นไงคะ
น้อยลง
น้อยลงในผู้สูงวัยเพราะฉะนั้นสุขลักษณะที่ดีหรืออนามัยของผู้สูงวัยก็สำคัญบางคนพอมันบอกว่าแนะนำให้แปรงฟันก็บอกแล้วฉันไม่มีฟันฉันจะแปรงได้ไง
ค่ะ อืมใช่ค่ะ
แปรงฟันชุดที่3ชุดที่4ชุดที่5ถึงแม้เป็นฟันปลอมก็ต้องแปรงค่ะ
ค่ะ ค่ะอืม
เหงือกก็ต้องเป็นไงคะแปรง
ต้องแปรง
แปรงเบาๆนะคะระวังเป็นแผลด้วย
ค่ะ ค่ะ
ลิ้นอะไรเงี้ยเราก็ต้องแปรงด้วยนะคะ
ก็ อืมเพื่อป้องกันเชื้อราที่ติดลิ้น
ใช่ แล้วก็เล็บมือเล็บเท้า
ค่ะ
ล้างให้สะอาดอาบน้ำ อย่าลืมนะคะอาบน้ำเนี่ย
ผิวหนังแห้ง
ผิวหนังแห้งเราก็ต้องใช้สบู่ที่เป็นอ่อนๆใช้สบู่เด็กก็ได้ค่ะ
อ่า ค่ะ ค่ะอืม
เหมือนคุณแม่นะคะ
ค่ะ
ผิวหนังแห้งคุณแม่เคี่ยวน้ำมันมะพร้าว
อ่า
ใช้เองเลยค่ะไม่ต้อง
ไว้ทา
ไม่มีสารเคมีเจือปนแล้ว
อืมเป็นความคิดที่ยอดเยี่ยมอืม
ใช่ ใช่ค่ะเคี่ยวน้ำมันมะพร้าวก็หาเองที่บ้านมาเคี่ยวแล้วก็เอามาทา
อืม และที่สำคัญผู้สูงวัยนี่นะคะนอกจากดูแลตัวเองแล้วก็ต้องในเรื่องของการดื่มน้ำที่สะอาด
ค่ะ อ๋อดื่มน้ำอย่างน้อยประมาณ
สองถึง
2 ลิตร2 ลิตรให้ได้ค่ะเพราะว่า
สองถึงสามลิตร
โดยเฉพาะอวัยวะ
ภายใน
ช่อง
การย่อยอาหาร
ช่องคลอดช่องคลอด
ค่ะ
ช่องคลอดของผู้หญิงหรือว่าทวารหนักของผู้ชาย
อืม
มันจะมีโอกาสติดเชื้อได้ง่ายเหมือนกันนะคะเพราะงั้นนอกจากหมั่นล้างทำความสะอาดแล้วการดื่มน้ำก็สำคัญ
อืม อืม
นะคะทำให้เป็นไงคะ
เพิ่มความ
การติดเชื้อเข้าไปสู่ระบบทางเดินปัสสาวะมันก็จะโอกาสที่จะเป็นน้อยนะคะ
อ่า ค่ะ และที่สำคัญไม่น้อยไปกว่าการที่ดื่มน้ำสะอาดก็คือการนอนหลับ
อืมถูกต้องค่ะ
นอนหลับ นอนหลับที่ดีต้องเหมาะสมกับช่วงระยะช่วงเวลานะก็คือเข้านอนหัวค่ำ
ใช่เราเคยพูดถึงเรื่องการนอนหลับมาแล้วครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้น
แล้วก็ตื่น ค่ะ
ทบทวนอีกครั้งหนึ่งก็ได้นอนตั้งแต่ประมาณ3 ทุ่ม
ค่ะ
เพราะว่าช่วง4 ถึง 5 ทุ่มจะมีฮอร์โมนตัวหนึ่งหลั่งออกมา
อืม
เพื่อซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายแล้วก็ฮอร์โมนตัวนี้จะหลั่งมาในช่วงที่ร่างกายเนี่ยหลับลึก
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นนะคะควรจะเข้านอนแต่หัวค่ำ
ค่ะ
นอนให้ได้อย่างน้อย6 ถึง 8 ชั่วโมงในผู้สูงอายุนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มันก็จะทำให้ตื่นเช้ามาเป็นไงคะ
สดชื่น
สดชื่นกระปรี้กระเปร่า
ค่ะซึ่งธรรมชาติเราจะเห็นในีผู้สูงอายุก็คือนอนหัวค่ำตื่นเช้ามืด
สุขภาพจิตก็ด อ่าฮะ
บางทีลูกหลานจะไม่เข้าใจ
ค่ะ
แต่ว่าการนอนแบบนี้คือเขานอนมาเต็มอิ่มแล้วนั้นช่วงเวลาที่เขาตื่นมาเช้ามืดเขาสามารถทำกิจกรรมอื่นได้อย่างเช่นไปออกกำลังกายก็ได้
ถูกต้องค่ะ
ทำกิจกรรมอย่างอื่นที่อยู่ในบ้านก็ได้
อ่าอีกอย่างหนึ่งเตรียมอะไรคะ
ค่ะ
ถ้าเป็นศาสนาพุทธก็คือเตรียมของใส่บาตร
อ่า
ถ้าเป็นมุสลิมก็เป็นไงคะ
ใช่ค่ะ ละหมาด
เตรียมละหมาดอะไรอย่างเงี้ยการ
ค่ะ ค่ะ
ฟังเทศน์ฟังธรรมหรือว่าการใส่บาตรหรือว่าละหมาดก็เปรียบเสมือนเป็นงาน
ช่วย ดูแลจิตใจนะคะแล้วก็ดูไปถึงจิตวิญญาณก็คือสิ่งที่เขานับถือเพราะผู้สูงอายุบางท่านเนี่ยเขาไม่ได้ไปวัดได้ตลอดแล้วตอนนี้ยิ่งสถานการณ์โควิดก็คือไปวัดไม่ได้
อืม อืม อืมก็สวดมนต์ไหว้พระอยู่บ้าน
นะคะแต่ใส่บาตรได้อยู่นะคะนั้นก็สามารถทำกิจกรรมได้นะคะโอ้โหวันนี้เรามองเห็นเลยว่ามีสิ่งที่ดีๆให้กับ
อืม ค่ะ เออ
สมาชิกของเรานะคะแล้วก็ลูกหลานก็สามารถที่จะนำเคล็ดลับตรงนี้ไปใช้ได้
ใช่อย่ารอให้ถึง วัยสูงอายุ
ค่ะเตรียมตัวก่อนแล้วก็จะได้มีโอกาสได้ปรับตัวได้ก่อนด้วยนะคะเพื่อสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพจิต
ค่ะ ใช่ค่ะ จำง่ายๆนะน้องเหน่งนะ
อ่ะห้า
หลัก 5 อ
ห้าอ อาหาร
อาหาร อารมณ์
อารมณ์
ออกกำลังกาย
ออกกำลังกาย
งานอดิเรก
อดิเรก และอนามัย
อนามัย
ค่ะ
นะคะ
ค่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณมากเลยนะคะที่ศูนย์สุขภาพจิตที่ 12 นะคะที่ให้โอกาสเรามาได้